รักสุดท้ายดวงดาวจารุจินดา ระยะหลังไม่ค่อยได้เห็นผลงานของนักแสดงนักพากย์เสียงอาวุโสอย่างคุณดวงดาวจารุจินดาสักเท่าไหร่สำหรับครอบครัวของนักแสดงมากความสามารถ ดวงดาวจารุจินดาและลูกชายทั้งสองคนอย่างหนุ่มเติ้ลตะวันและหนุ่มตั้มวิชญะ อย่างที่ทราบกันดีว่าคุณดวงดาวเลิกลากับอดีตสามีและมาแต่งงานใหม่ ซึ่งสามีใหม่ก็ช่วยเลี้ยงลูกเหมือนลูกแท้ๆเลยก็ว่าได้ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบกันว่าแท้จริงแล้ว สามีของคุณดวงดาวนั้นเป็นถึงผู้บริหารใหญ่ ก็คือคุณหน่องพลากรสมสุวรรณ ที่อดีตเคยเป็นกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์ PPTV ซึ่งวันนี้เราก็มีภาพมาฝากกัน โดยส่วนตัวก็พบว่าช่วงนี้คุณดวงดาวมักจะใช้เวลาพักผ่อนอยู่ที่บ้านเป็นหลักโดยกิจกรรมก็เรียบง่ายตักบาตรเดินออกกำลังกายภายในบ้าน นอกจากนั้นในบางครั้งยังมีน้องมียาไปเพิ่มสีสันร่วมกับสัตว์เลี้ยงที่มีทั้งสุนัขและน้องเหมียว และเรียกว่าอยู่ในวงการบันเทิงกันทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้ค่ะ หลังจากที่มีข่าวลือสนั่นว่าอาดาวดวงดาวจารุจินดานักแสดงชื่อดังที่มีผลงานทางช่อง 7 มาเป็นระยะเวลานาน เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 เตรียมจะตามสามีคุณหน่องพลากรสมสุวรรณที่ไปบริหารช่อง PPTV และลูกชายเติ้ลตะวันจารุจินดาที่ย้ายไปทำละครที่ช่อง PPTV ก่อนหน้านี้ล่าสุดก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อวงในเผยว่าขณะนี้ดวงดาวจารุจินดาได้ประกาศเป็นนักแสดงอิสระแล้ว หลังเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2514 จากภาพยนตร์เรื่องแรกมนต์รักชาวไร่ และอยู่ภายใต้ชายคาช่อง 7 มาเป็นระยะเวลากว่า 30 ปี มีผลงานพากย์ซีรีส์ต่างประเทศมากมาย และเล่นละครในช่อง 7 มากกว่า 100 เรื่อง ทั้งนี้ก่อนที่จะมีข่าวว่าอาดาวจะเป็นนักแสดงอิสระ ก็มีการประกาศว่ารายการกิ๊กดูสงครามเพลงจะย้ายจากช่อง 7 ไปซบที่ช่อง PPTV ซึ่งในปัจจุบันเป็นคู่ซี้ย่าหลานที่ตัวติดกันจริงๆ สำหรับดวงดาวจารุจินดาและน้องมียาลูกสาววัยกำลังซนของนักแสดงหนุ่มเติ้ลตะวันกับภรรยาสาวกระแตเสาวคน พอล่าสุดทางด้านเติ้ลตะวันก็ได้พาลูกสาวน้องมียาไปกับคุณย่าดวงดาวเนื่องในวันแม่แห่งชาติ พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่ามากราบคุณย่าเนื่องในวันแม่ มาพร้อมเสื้อทีม ขอให้คุณย่ามีความสุขสุขภาพแข็งแรง ได้ทำงานที่ตัวเองรักได้อีกนานๆ รักคุณย่าค่ะ